สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากร้าน GamerZ GeaR วันนี้ก็มีสินค้าของทางร้านมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ สินค้าที่จะแนะนำในครั้งนี้นะครับ จะเป็นเกมมิ่งเมาส์น้ำหนักเบาราคาถูกตามที่เห็นเลยนะครับ ราคาถูกนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 790 บาทครับผม ถ้าเป็นผู้ที่ติดตามเรื่องเกี่ยวกับเกมมิ่งเมาส์น้ำหนักเบาที่เริ่มดังตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วนะครับ ก็เท่าที่เรารู้กันว่าเมาส์ตัวแรกที่ออกมาที่ดังมากปีที่แล้วนี่จะเป็นรุ่น Model O นะครับของ Glorious เดี๋ยวผมเอาขึ้นบนจอให้ดูนะครับ จะเป็นเมาส์รุ่นนี้นะครับ เมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นแนวนั้นครับผมแต่ว่าจะเป็นลักษณะในราคาที่ถูกกว่า ถ้าเทียบราคากันก็คือตัว Glorious Model O ตัวปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 ต้นๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่เพียงแค่ประมาณ 790 บาทนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยพอๆกันเลยครับกับตัวปกติตัวนี้เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 65 กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นเมาส์เบาแนว e-sport สำหรับเกมแนว FPS ครับผมก็สำหรับคนที่เป็นแฟน FPS เนี่ยก็คือเมาส์พวกนี้เนี่ยจะเหมาะมากคือตัวผมเองเนี่ยใช้เมาส์น้ำหนักเบาเนี่ยมาเกือบปีแล้วครับก็ใช้เล่นเกมแนว FPS เหมือนกันก็คือมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าพอมันเบาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงต้านมือเราเท่าไหร่ก็คือจะทำให้เราขยับได้ตำแหน่งที่เราต้องการได้สะดวกขึ้นประมาณนี้ครับผมเมาส์ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ Free Wolf นะครับก็จะมี2สีให้เลือกครับจะมีสีขาวและก็สีดำเดี๋ยวผมเอาสีดำมาให้ดูแล้วกันนะครับ จะเป็นตัวสีดำนะครับ เดี๋ยวใน description ด้านล่างเนี่ยผมจะใส่ลิงก์สำหรับตัวสีดำด้วยครับก็คือจะได้เข้าไปดูรูปได้นะครับแต่สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวขอใช้ตัวสีขาวในการรีวิวและก็อธิบายแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับเมาส์เกมมิ่งน้ำหนักเบาเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบ honeycomb ครับภาษาไทยเนี่ย honeycomb จะเรียกว่ารังผึ้งครับผมก็อย่างที่เห็นเนี่ยเมาส์จำพวกนี้จะลดน้ำหนักได้ก็คือต้องออกแบบแบบนี้นะครับคือมีเมาส์ประเภทอื่นด้วยที่ลดน้ำหนักได้เหมือนกันแล้วก็มีการออกแบบที่ไม่เป็นรังผึ้งก็มีครับแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบนี้ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักของตัวเมาส์นะครับสังเกตดูนะครับด้านบนด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบแบบรังผึ้งทั้งหมดนะครับเพื่อลดน้ำหนักตัวเมาส์สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับทั้งที่เป็นเมาส์เกมมิ่งราคาถูกนะครับแต่บอกได้เลยว่าการออกแบบเนี่ยออกแบบมาสำหรับ e-sport เลยครับที่อธิบายไปเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักเบานะครับก็คือข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยคือเซ็นเซอร์ของเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ PixArt นะครับซึ่งเซ็นเซอร์ของบริษัทนี้เนี่ยจะใช้โดยเมาส์ค่ายดังอื่นๆด้วยครับเช่น Razer ที่เป็นเมาส์รุ่น Lancex นะครับเมาส์ชื่อดังของแบรนด์อย่าง Zowie นะครับก็ใช้ PixArt เหมือนกันครับ เมาส์ตัวนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์จากบริษัทนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับค่อนข้างแม่นยำครับผมได้ลองทดสอบเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการเล่นเกมยิงปืนนะครับก็คืออยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยครับผมถ้าเทียบกับราคาแล้วนี้ก็คือพอใจ เดี๋ยวผมยกตัวเซ็นเซอร์ให้ดูแล้วกันครับจะเป็นเซ็นเซอร์ optical นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันว่าสำหรับ gaming เนี่ย optical ดีสุดแล้วครับจะไป ตัวเลเซอร์เนี่ยมันจะมีการกระโดดพิกเซลอยู่ครับก็เป็นที่ยอมรับกันว่า optical ดีกว่านะครับ โอเคครับ เรื่องของคุณภาพปุ่มเมาส์นะครับ ค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวผมกดคลิกให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเสียงมันเนี่ยประมาณไหนบ้างนะครับ เสียงของปุ่มของเมาส์นี่จะประมาณนี้นะครับ ตัว scroll ของตัวเมาส์นะครับค่อนข้างลื่นเลยครับผม คือสามารถเลื่อนขึ้นลงได้สบายเลยนะครับ โอเคครับ มาในเรื่องของสาย USB ของตัวเมาส์นะครับ คือสายจำพวกเมาส์ที่เป็นพวกเมาส์น้ำหนักเบานะครับ พวกนี้เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงครับผม เขาจะออกแบบมาเพื่อให้สายพวกนี้เนี่ยจะพยายามไม่ให้ติดขัดครับผม จุดประสงค์ก็คือเขาพยายามที่จะทำให้เมาส์พวกนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นเมาส์ไร้สายให้ได้มากที่สุดครับ ก็เมาส์ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ก็คือสายเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงครับผม ก็ผมลองทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเมาส์ตัวนี้คือเวลาเล่นเกมครับ สายจะไม่ค่อยรบกวนเหมือนสายพวกแบบสมัยก่อนนะครับผม ครับ ก็จะทำให้เราเล่นเกมแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนใช้เมาส์ไร้สายมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่เหมือนไร้สาย 100% นะครับ ก็คือยังไงก็ยังมีสายอยู่ แต่ว่ามันรบกวนเราน้อยลง โอเคครับ มาในเรื่องของตัว Mouse feet นะครับ ก็จะเป็นเท้าของเมาส์ด้านล่างของเมาส์นะครับ จะเป็น4ตำแหน่งนี้นะครับ Mouse feet ของเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นประเภทแบบ gliding นะครับ ก็คือจะเป็นแบบลื่นนะครับผม จะค่อนข้างลื่นครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอซื้อไปเนี่ยเราต้องแกะพลาสติกที่มันหุ้มอยู่ก่อนนะครับ ถ้าไม่แกะแล้วมันจะไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ มันจะเป็นลักษณะพลาสติกแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ให้เราแกะออกก่อน ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับ mouse feet ที่เป็นแบบลื่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ mouse pad ที่เป็นแบบ control นะครับ มันจะ balance ครับผม ก็คือจะไม่ลื่นเกินไปครับ ก็อย่างที่เราเข้าใจว่าเกมแนว FPS เนี่ยคือถ้ามันลื่นเกินไปเนี่ยบางทีมันเล็งยากนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ mouse feet แบบลื่น แล้วก็เป็น mouse pad ที่เป็นแนว control ครับ ค่อนข้าง balance ดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความเห็นของผมนะครับ ส่วนใครชอบแนวไหนแบบไหน ก็ตามสะดวกได้เลยครับผม โอเคครับ เมาส์ตัวนี้ก็ยังมีข้อดีอย่างอื่นอีกนะครับ ก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์มาโครแท้นะครับ จะมีโปรแกรมซอฟต์แวร์ driver ให้นะครับ สามารถตั้งมาโครได้ มีฟังก์ชันแถมเข้ามานะครับสำหรับ pubg นะครับ ก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเซต Firearm Editor ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเซตแรงถี่ของตัวการยิงของปืนแต่ละแบบครับผม ซึ่งถัดไปเนี่ยจะให้ดูว่า driver ของเมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ มาเรื่องเกี่ยวกับ driver ของตัวเมาส์นะครับ ก็ในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ จะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับ มาเรื่องแรกนะครับ ด้านขวานี้จะเป็น DPI นะครับ ก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถเซต DPI ขั้นบันไดได้ 6 ตัวนะครับ หรือว่าเราจะให้เซตขั้นบันไดน้อยลงกว่านั้นก็ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนี่ครับเลข 1 จะมีขั้นบันได 1 อัน 2 อัน 3 อัน หรือว่า 6 อันก็ได้นะครับ แต่ละขั้นบันไดเราสามารถเซต DPI ได้ก็คือเริ่มตั้งแต่ 800 1,000 2,000 3,000 4,000 หรือว่า 11,000 ก็ได้ครับ ทีนี้เนี่ยความเร็ว DPI เนี่ยเราสามารถปรับได้ด้วยการเลื่อนขึ้นลงแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟนะครับ ก็ เมาส์ตัวนี้เนี่ยไฟจะมีประมาณ 10 แบบนะครับ ตามที่ข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ก็เราสามารถกดเลือกไฟแบบไฟที่เราต้องการได้ แล้วก็กด save มันก็จะขึ้นมาเป็นแนวนั้น ปัจจุบันผมใช้เป็นนีออนอยู่ ในวิดีโอนี้ก็ใช้เป็นนีออนนะครับ ก็จะขึ้นลักษณะตามที่เห็นในวิดีโอเลย ครับผม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ speed เนี่ยก็คือ จะเป็นความเร็วของไฟนะครับ แล้วก็ brightness ตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของความสว่างก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องของสีเราสามารถเลือกได้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรื่องของสีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าสีที่มันละเอียดยิ่งขึ้นเข้าไปอีก เราสามารถตั้งสีโดยใส่ค่า RGB เข้าไปได้นะครับ โอเคครับ พอตั้งเสร็จกด save มันก็จะขึ้นมาตามที่เราเซตไว้นะครับ จะมีเรื่องของการ recovery และก็ configuration ด้วยครับผม โอเคครับ ในเรื่องของด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะเป็น key function นะครับ สังเกตนะครับ พอผมเอาเมาส์ไปตั้ง ตรง key 2 หรือว่า key อื่นๆเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นตามรูปบนเมาส์นะครับ บอกว่าปุ่มตรงนี้เนี่ย key ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มไหนนะครับ เช่นเบอร์2เนี่ยก็จะเป็น right click อะไรแบบนี้ครับผม ส่วน key ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถเซตว่าปุ่ม แต่ละปุ่มของเมาส์เนี่ยเราต้องการให้มันทำงานยังไงบ้างครับ ยกเว้นปุ่มคีย์ที่1นะครับจะเซตอะไรไม่ได้นะครับ ผมกดคลิกซ้ายเข้าไปมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าพอคีย์ที่ 2 ลงมาเนี่ยจะสามารถเซตได้ละ สมมุติผมกดที่คีย์ที่2นะครับมันก็จะมีรายละเอียดให้เราเลือกนะครับ ก็จะให้ตัวนี้จะเป็นเมาส์ฟังก์ชันอื่นก็ได้ เช่น backward หรือว่า double click อะไรแบบนี้นะครับ Fire Power Button ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมแรงดีดของปืนในเกม PUBG นะครับ ก็เดี๋ยวใน Firearm Editor เนี่ยเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนะครับ ในโปรแกรมของเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันจะเลือกเป็นรูปแบบปืนต่างๆ ได้เลย โอเคครับ มันก็จะมี Multi Function Media อื่นๆครับ มีการเซตว่าให้ปุ่มนี้เป็นมาโครที่เราเซตไว้อะไรแบบนี้นะครับ มาโคร0มาโคร1ตรงนี้ก็จะไปตั้งใน Macro Editor ได้ตรงนี้นะครับ ก็คนที่ชอบเล่นเกม เช่นว่าแนว PB อะไรแบบนี้ต้องการสลับปืนเร็วอะไรพวกนี้ก็เมาส์ตัวนี้สามารถตั้งค่ามาโครแบบนั้นได้นะครับ ไม่โดนแบนนะครับ จะให้เป็น Windows Function Key ก็ได้ จะเป็น Shortcut Key ก็ได้ เช่น Copy Paste อะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่ เน้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับโอเคครับมาเรื่องถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Macro Editor นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถตั้ง Macro ของเราเองได้นะครับกดที่ New ตรงนี้นะครับเนี่ยครับมันขึ้นมาเป็น Macro 2 กด Start Recording ก็คือเริ่มการอัด Macro ที่เราต้องการนะครับส่วนผมกดปุ๊บผมให้เขาอัดเลข1นะครับก็คือมันก็จะขึ้นมาว่าเลข1กดรอ delay ประมาณ90เสี้ยววินะครับแล้วก็หลังนั้นก็กดปล่อยเลข1นะครับ พอกดปุ่มเดียวเนี่ยมันก็จะทำงานทั้ง3ปุ่มนี้เลยนะครับมันก็จะมีบอกว่า เดี๋ยวผม stop recording ก่อนนะครับ ครับสิ่งที่คำอธิบายนะครับก็คือว่า action ก็คือการกระทำที่1ก็คือกดเลข1ลงไปนะครับอันนี้จะเป็นอักษรลง หลังนั้นเนี่ย มันก็จะรอ delay ประมาณ100เสี้ยววิครับแล้วก็ค่อยปล่อยเลข1นะครับแบบนี้แล้วหลังนั้นรอ delay ประมาณ660เสี้ยววินะครับแล้วก็ค่อย กดเลข2อะไรแบบนี้นะครับเราจะเอา delay ตรงนี้ออกก็ได้ครับ กดคลิกซ้ายนะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วกด delete นี่ครับ delay มันก็จะหายไปนะครับ ก็สามารถเซตมาโครในเกมต่างๆได้นะครับเราก็ดูว่า action ที่ต้องกดเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็ delay ต้องเป็นประมาณเท่าไหร่ครับและแค่นี้เราก็สามารถที่จะใช้ มาโครในปุ่มต่างๆได้แล้วครับผม ทางนี้เนี่ยมาโครสามารถเซตเป็นปุ่มเมาส์ก็ได้นะครับเรากดคลิกขวาใช่ไหมครับแล้วกดเนี่ย insert left button ก็คือคลิกซ้าย insert middle button ก็คือกดตรงกลาง insert right button ก็คือคลิกขวาแบบนี้นะครับสามารถกดเข้าไปได้ครับ โอเคครับเรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Firearm Editor นะครับอย่างที่สังเกตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปืนนะครับปืนของเกม PUBG ครับผมนี่ครับตรงนี้เราก็สามารถเซตในเรื่องของแรงดีดได้นะครับก็รายละเอียดก็เนี่ยครับสามารถเลื่อนได้ครับให้มันลงขนาดไหนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ delay ประมาณกี่เสี้ยววิอันนี้9เสี้ยววิแบบนี้ครับแล้วก็จำนวนครั้งตอนนี้เนี่ยตั้งไว้ที่ infinite ก็คือ infinity ครับกดไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับเราสามารถเซตจำนวนครั้งก็ได้ครับผมเรื่องถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ polling rate ของตัวเมาส์ครับผม polling rate คืออะไรก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าการส่งข้อมูลระหว่างเมาส์ไปยังคอมพิวเตอร์ครับผมยิ่งเร็วยิ่งมี delay น้อยครับก็คือถ้าอยู่ที่500 Hz เนี่ยจะเป็น delay ประมาณ2 ms หรือว่า2เสี้ยววิถ้าอยู่ที่ 1,000 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1 ms หรือว่า1เสี้ยววิถ้า250ก็คือจะเป็น4เสี้ยววิแบบนี้ครับก็แนะนำว่าถ้าคนที่ไม่ได้ถนัดหรือว่าเก่งใน500 Hz เนี่ยก็ตั้งที่ 1,000 ดีที่สุดแล้วครับผมโอเคครับตัว driver ของตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเมาส์น้ำหนักเบาเกมมิ่งราคาถูกตัวนี้รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับส่วนผู้ชมท่านใดอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในราคาของตัวเมาส์เนี่ยสามารถกดลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างได้นะครับและสำหรับผู้ใดเนี่ยต้องการติดต่อทางร้านก็สามารถดูรายละเอียดของการติดต่อใน description ด้านล่างได้นะครับใครต้องการสนับสนุนทางร้านสามารถกดไลค์เพื่อสนับสนุนทางร้านได้นะครับและก็ส่วนผู้ใดต้องการติดตามอุปกรณ์ gaming gear ประมาณนี้นะครับสามารถกด subscribe เพื่อติดตามได้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ